สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามที่มีคนไทยหลายต่อหลายคนถามเข้ามามากมายทุกวันนะครับก็คือตัว R R แล้วก็ตัว L L ต่างกันอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างง่ายๆนะครับ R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  rice rice ที่แปลว่า ข้าวนะครับ rice ลองพูดตามอดัม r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 ice ลิ้นไม่แตะเพดานปากเวลาที่ออกเสียง R นะครับ ไม่เหมือนรอเรือนะครับ บ่อยครั้งก็จะเปรียบเทียบกับรอเรือ เพราะว่ามันเป็นเสียงที่ใกล้เคียงกัน แต่จริง ๆ แล้ว เวลาออกเสียง R ต้องห่อลิ้นเข้าไปในปากนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำเสียง r r r บางคนก็จะแนะนำให้เราทำเสียงสระอูก่อนที่จะออกเสียง R นะครับ U L U R เคยแซวฝรั่งไหมตอนเป็นเด็กที่สำเนียงภาษาอังกฤษเป็นประมาณนี้อ่าอดัมรู้นะ นี่แหละก็คือเสียง R R R ลองดูนะครับ R แล้วก็ตัว L นะครับ จริงๆแล้วเสียงลอลิงกับเสียง L ก็ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่ก็ต่างกันนิดนึงครับ เพราะว่าเสียง L ก็จะมาจากปลายลิ้นกับฟันบนนะครับละละส่วนลอลิงก็จะมาจากข้างหลังฟันนะครับละละลอลิงลอลิง แต่ถ้าเป็น L L ก็แลบลิ้นออกมาได้นะครับละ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  lice โอเค เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเสียงกันนะครับ ตั้งแต่ระระ rice ลาลาฟาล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 าเคยได้ยินไหมเพลงนี้
La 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 la.
อ่าเพลงคริสต์มาสนะครับ lice lice โอเค อันนี้คือข้าว อันนี้คือเหานะครับ lice อ๋อไม่ใช่ <laughs> rice lice rice lice rice lice ราลาราลาโอเค อีกตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือคำว่า right ra ra right right ที่แปลว่าขวาหรือไม่ก็ถูกต้องนะครับ ขวาหรือถูกต้องก็คือ ra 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 right right <laughs> รำคาญหรือยังครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ สู้ๆนะครับ ถ้าพูดไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆฝึก ค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเครียดนะครับ จริงๆ ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่คุณต้องพัฒนาทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะพูดตัว R ภายในวันเดียวได้นะครับ แค่ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพยายามเลียนแบบเสียงของอดัมให้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้นะครับ ถ้าแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะครับ ถ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งดี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็สุดยอดนะครับ ถ้า แปดสิบห้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห เก่งมากๆนะครับ แหลมเลย โอเค แล้วคำต่อไปละละ
La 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 la.
Light ก็คือไฟหรือไม่ก็อาจจะแปลว่าสีอ่อนนะครับ เช่น light brown ก็คือสีน้ำตาลอ่อนนะครับ light ละละ light โอเค มาเปรียบเทียบเสียงกันอีกทีหนึงนะครับ ra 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 right ก็คือขวา แล้วก็ละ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  light พูดได้แล้วใช่ไหมโอเค เก่งมากเลยครับ ยกนิ้วให้ Here's a thumbs up for you. Yes. โอเค ถ้ามีตัว L ตอนท้ายคำมันต้องออกเสียงนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยแล้วมีลอลิงตอนท้ายคำมันก็จะกลายเป็นเสียงนอหนูใช่ไหมครับ เช่นคำว่าผลไม่ได้ออกเสียงว่าผลใช่ไหมอ่า แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ต้องออกเสียง L ให้ชัดเจนตอนท้ายคำนะครับ ซึ่งอาจจะเรียกร้องให้คุณต้องแลบลิ้นออกมานะครับ เช่นคำว่า chill chill I'm chilling with my friends ก็อยู่ชิลๆกับเพื่อนของฉัน I'm chilling with my friends. Chill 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 ห้ามพูดคำว่าชิลนะ อันนี้คือภาษาไทยแล้วครับ chill chill อันนี้คือ chill chill อ่าคำต่อไป feel feel เห็นไหมครับว่า ลิ้นของอดัมออกมา feel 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 ก็คือรู้สึกใช่ไหมครับ feel อย่าเพิ่งออกเสียงว่า feel นะ ไม่ใช่วอแหวนมันคือ L L <laughs> โอเค แล้วก็ fail นะครับที่แปลว่า fail ใช่ไหมอ่า ไม่ใช่ ก็แปลว่าล้มเหลวนั่นแหละครับ fail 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 ไม่มีนะ อ่าคำสุดท้ายก็คือคำว่า bill bill จริงๆแล้วคำนี้อาจจะเป็นชื่อเล่นของคนที่ชื่อว่า William นะครับเขาจะเรียกเขาว่า Bill Bill แต่ก็น่าจะรู้จักคำนี้ในความหมายว่าแบบเช็คบิลใช่ไหมครับ ซึ่งฝรั่งไม่ได้พูดว่า check the bill จริงๆ check the bill แปลว่าตรวจบิลนะครับว่ามันถูกไม่ถูกนะครับ ถ้าจะบอกว่าเช็คบิลเก็บตังอะไรเงี้ยก็จะพูดว่า check please check please แต่ก็ประเด็นก็คือ bill ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ bill ต้องแลบลิ้นออกมา bill bill อย่าเพิ่งพูดว่าบินนะครับบินก็คือ fly ใช่ไหมครับ fly ก็คือบิน โอเคอดัมเอาตัวอย่างประโยคมาให้ดูด้วยนะครับ ที่มีเสียง L แล้วก็เสียง R นะครับ ก็คือประโยคนี้นะครับ If I ซึ่งคำว่า I อย่าเพิ่งคิดว่าคำว่าตา ก็คือ I แล้วก็คำว่าฉันก็คือ I ไม่ใช่จริงๆคำว่าตา กับคำว่าฉันออกเสียงเหมือนกันนะครับ เป็นคำพ้องเสียงกันนะครับ I หรือว่า I ฝรั่งไม่แยกแยะระหว่างเสียงยาวกับเสียงสั้นในกรณีนี้นะครับ I หรือว่า I ได้ทั้งสองครับ I แล้วก็ตามด้วยคำว่า find ที่ลงท้ายด้วยเสียงควบกล้ำ n d n d find find แปลว่าพบใช่ไหมครับ ถ้าฉันพบละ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 
La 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 la.
Lice. If I find la la lice ก็คือเหาถ้าฉันพบเหา in my rice อ่าตรงนี้เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วพูด my ก็ได้พูดเสียงยาวก็ได้ครับ ไม่ไม่สำคัญที่ต้องพูดเป็น my พูด my ก็ได้อ่าโอเค แล้วก็ ra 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 rice เอาใหม่ครับ If I find lice in my rice, then อันนี้คือตัวแทนของเสียง th ที่มีเสียงก้องที่ลำคอ then I หรือ I หรือว่า I หรือว่า I ก็ได้ครับ ไม่ไม่สำคัญ I won't ลงท้ายด้วย nt ควบกล้ำครับ นท won't won't I won't pay ไม่ใช่ pay นะครับ pay อันนี้คือพอพานนะครับ pay I won't pay my อะไรนะ บิลไหม ไม่ใช่อ่า bill bill I won't pay my bill ถ้าฉันพบเหาอยู่ในข้าวของฉัน ฉันจะไม่จ่ายบิลของฉันอ่ายุติธรรมไหม ถ้าพบเหาอยู่ในข้าวก็ไม่ควรจะจ่ายบิลนะ ผมว่าอ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวอดัมจัดการให้ ถ้าอยากมีเหาอยู่ในข้าว กินไหม ไม่จ่ายใช่ไหมไม่ไม่ยอมจ่าย โอเค วันนี้มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมที่จะสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายระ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 ลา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 
On the stage, I rage and I'm rolling.
We're not balling, a shot calling. We take it back to the days of yes, y'allin'. We're holding on to what's golden.
On the stage, I rage and I'm rolling.
Yo, melancholy, mundane, saute the hot flame, big rings, fat chains, they all quest for the same. No name, huge fame, strictly new to the thing. We stay true to the
Bill bill แลบลิ้นออกมากระแดะเต็มที่เลยนะครับ bill bill อ่า I won't check my bill <laughs> โอเค เอาใหม่ สวัสดีครับ กี่โมงแล้ว
บ่ายโมงแล้ว
บ่ายโมงแล้ว
อีกสองนาที
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง